มาดูการหมุนอีกสักตัวอย่าง นะครับ มีไม้แท่งหนึ่ง ขนาดสม่ำเสมอ มีมวล m ยาว L อิเนเชียรอบแนวกลางของมัน นะครับคือ I จะเท่ากับเศษ1ส่วน12ของ ml กำลังสอง นะครับ มีลูกกระสุน ลูกเล็กๆลูกหนึ่ง มีมวล m วิ่งมาด้วยความเร็วต้น u วิ่งมาชน นะครับห่างจากแนว กึ่งกลาง เป็นระยะ d เป็นระยะ d การชนนี้นะครับอันนี้เรามองภาพนี้พร้อมภาพ top view นะครับภาพ top view วางอยู่บนโต๊ะลื่น ฉะนั้น การชนกันมันก็จะมีปริมาณที่คงที่คงค่าคือ โมเมนตัมเชิงเส้นคงค่าโมเมนตัมเชิงมุมคงค่าและก็ยังกำหนดให้ พลังงานจลน์ของการเคลื่อนที่คงค่าคือเป็นการชนแบบยืดหยุ่น ปรากฏว่าไอ้เจ้ามวล m เล็กตัวนี้พอมันวิ่งเข้าไปชนนะฮะวิ่งเข้าไปชน ปุ้ง มันจะแป๊กจอดอยู่พอดีเลย นั่นหมายถึงว่าขนาดของมวล m เล็กนี้มีค่าที่เหมาะสม ถ้ามันเบาไปมันจะเด้งกลับ ถ้ามีมวลมากกว่านี้มันจะวิ่งตามแต่ถ้าพอดีพอดีชนปุ๊บมันจะแป๊กอยู่เลย เจ้าตัวใหญ่จะเกิดอะไรขึ้น เจ้าตัวใหญ่ ได้รับ โมเมนตัมมามัน ก็จะวิ่งต่อไปในแนวเดิม แต่ไม่ใช่วิ่งไปแบบทื่อๆนะครับแต่มันจะวิ่งแบบควงไป อันนี้จะควงไป จะบิดตัว นะครับ และอีกสักพักมันก็จะเอียงอย่างนี้และอีกสักพักก็จะเอียงแบบนี้และอีกสักพักก็จะไปแบบนี้ มันจะควงไปเรื่อยๆนะครับควงไปเรื่อยๆมีคำถามถามว่า m เล็ก มีค่าเท่าไหร่จึงจะเหมาะสม นะครับ ในการคำนวณ เราจะอ้างอิงสมการ3สมการด้วยกัน1คือสมการ โมเมนตัมเชิงเส้นก็คือ m เล็ก u จะเท่ากับ m ใหญ่ v เป็นสมการที่1สมการที่2โมเมนตัมเชิงมุมก็คือ m เล็ก u d นะครับจะมีค่าเท่ากับ i คูณด้วยโอเมก้า ไอตัวนี้ จะควงไปด้วยค่าโอเมก้านะครับ m เล็ก ud มาจากไหน เราก็บอกว่าโมเมนตัมเชิงมุมนะครับโมเมนตัมเชิงมุม จะมีค่าเท่ากับ R cross อะไรครับ R cross P นะครับ R cross P R ก็คือเวกเตอร์ D ชี้ออกมาทางด้านนี้ ส่วนเวกเตอร์ P ชี้ไปทางไหนครับ ชี้ไปทางขวา cross กันทำมุมเท่าไหร่ครับ 90 องศา นะครับ P ก็คือ mv เพราะฉะนั้น sin 90 องศา sin 90 องศา มันก็เลยกลายเป็น mvd แล้วก็ sin 90 องศาก็คือ 1 เราเอามาใช้ที่นี่นะครับ MUD นะครับ MUD มันหมายถึงความเร็วต้น U นะครับ เป็นสมการที่ 2 สมการที่ 3 การคงค่าของพลังงานจลน์ก็คือ1ส่วน2ของ mu กำลัง2จะเท่ากับ1ส่วน2ของ m ใหญ่ v กำลัง2 v นี่หมายถึงของตัวใหญ่นะครับ บวกด้วย1ส่วน2ของ i โอเมก้ากำลัง2เป็นสมการที่3นี่เป็นสมการที่3วิธีคิดง่ายๆ อันดับแรกก็คือตัดอะไรทิ้งซะก่อน เหมือนกันตัด2ทิ้ง นะฮะ เราจับสมการที่1มายกกำลังสอง เราก็จะได้เป็น m เล็กกำลังสอง ใช่ไหม m เล็กกำลังสอง u กำลังสองจะเท่ากับ m ใหญ่ กำลังสอง และก็ v กำลังสอง เรา ไม่เอา เราตัดตัวนี้ออก แล้วก็เอาอันนี้มาหารฝั่งนี้ นะครับ ก็ยังให้เป็นสมการที่1นะครับ เรามี m กำลังสองอันนี้คือสมการ1ยกกำลังสองนะครับอันนี้สมการ2ยกกำลังสอง ผลที่ได้ก็คือ m กำลังสอง u กำลังสองแล้วก็ d กำลังสอง เท่ากับ i กำลังสองแล้วก็โอเมก้ากำลังสอง เป็นสมการที่2เราไม่เอาตัวนี้ เราก็มาหารข้างล่างนี้ เราได้2ตัวนี้ เอาไปแทนค่าในไหนครับเอาไปแทนค่าที่สมการที่3เพราะฉะนั้นสมการที่3ก็ถูกเขียนใหม่ได้เป็น นะครับ m กำลัง u กำลังสองเท่ากับ m u กำลังสองคูณด้วย m เล็ก ส่วนด้วย m ใหญ่ ใช่ไหมครับ m เล็ก คูณด้วย m ใหญ่นะครับโอเค สมการนี้ก็ถูกเขียนเป็น m u กำลังสองคูณด้วย m เล็ก d กำลังสองส่วนด้วย i นะครับ m เล็กแยกออกไป d กำลังสองส่วนด้วย i นะฮะ ตัดอะไรครับ ตัดนี้ทั้งก้อน อันนี้ตัดทั้งก้อน และนี่ก็ทั้งก้อน ผลลัพธ์ก็คือ 1 1นะครับ 1จะเท่ากับ m เล็กส่วนด้วย m ใหญ่ บวกด้วย m เล็ก d กำลังสองส่วนด้วย i เอาไปเขียนใหม่ 1 เท่ากับ m เล็กส่วน m ใหญ่ ส่วนด้วย m ใหญ่ บวกด้วย m เล็ก d กำลังสองส่วนด้วย1ส่วน12ของ m ใหญ่แล้วก็ l กำลังสองคุณก็ปรับไปว่า m เล็กมีค่าเท่าไหร่หาเอาเอง